สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM 6600 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061 587 8999 หรือ Line @bherb99
วันนี้ทีมข่าวได้เก็บภาพบรรยากาศในการหาเสียงใกล้จะถึงในการเลือกตั้งในวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 นี้นะคะ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายในการหาเสียงบรรยากาศก็จะคลึกครื้นและก็ตื่นตัวกันเป็นจำนวนมากนะคะ ผู้ที่มาหาเสียงพบปะชาวบ้านในวันนี้นะคะ ทีมพลังบ้านเสด็จนำโดยว่าที่ร้อยตรีทวีศักดิ์สุพรรณกาญจนาชูมณีหรือว่าสทน้อยนะคะ ว่าที่ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านเสด็จนะคะเบอร์ 2นายสุพลจันทร์ศรีว่าที่ผู้สมัครรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านเสด็จนะคะ พร้อมไปด้วยนายละไมคุณโลกนะคะเพชรแก้วรองนายก เทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านเสด็จและก็นายนพรัตน์ไตรเกิดนะคะตำแหน่งที่ปรึกษาพร้อมไปด้วยนางสาววันวิดาจันทวงศ์นะคะเลขานุการนายกนะคะตำบลบ้านเสด็จมีทั้งหมด 20 หมู่บ้านแบ่งออกเป็น 2 เขตนะคะ เขต 1 กับเขต 2 นะคะ แล้วก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาว ตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ได้เดินทางไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งที่ถูกต้องในวันที่ 11 พฤษภาคมนี้นะคะ ปี 2568 นะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารได้หลาย ๆ ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจานรับสัญญาณกล่องรับสัญญาณดาวเทียมจาน PSI 73 นะคะ แล้วก็ทาง YouTube ให้พิมพ์ว่าบกพรชัยสังดวงยาง Channel นะคะ ทางเพจก็ให้พิมพ์ว่าเพจบกพรชัยสังดวงยาง Channel เช่นกันค่ะ ดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าวโดยบกพรชัยสังดวงยางหัวหน้าทีมข่าวแม่บ้านทีวีช่อง 73 สกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวรายงาน
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM 6600 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061 587 8999 หรือ Line @bherb99.